สวัสดีครับผมมัทคุงนะครับก็คลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางในการผ่านด่าน MB-2 กันนะ ซึ่งก็ด่านนี้เนี่ยเอาจริงก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะคือ ทางเข้าฐานเราเนี่ยจะมี2ทางคือซ้ายกับขวานะครับตามรูปนี้เลยศัตรูจะออกมาทางด้านล่างนะทีนี้มาพูดถึงศัตรูกันหน่อย ศัตรูเนี่ยจะมีแค่3ตัวซึ่งเอาจริงๆแล้วเราไม่ได้ต้องกังวลอะไรมากนัก ก็คล้ายๆกับด่านแรกแหละยิงให้ตายก็พอแล้ว ซึ่ง ด่านนี้ระยะทางในการเดินของศัตรูมันค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้นผมแนะนำใช้ sniper อย่างน้อย2ตัวแล้วจะสบายมากๆเลยเผลอๆใช้ sniper 4ตัวก็ผ่านได้แล้วนะ แต่ของผมจะใช้เป็น sniper 2ตัวแล้วก็เอาเป็นตัว ยืนค้ำบนพื้นอีก2ตัวนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าสังเกตดูเนี่ยมันจะมีมอนตัวกิกกี้เดินบนพื้นตัวหนึ่งแล้วก็มอนที่เป็นตัวถือธนู อันนี้เนี่ยอาจจะกังวลว่าตัวธนูมันจะยิงตัว sniper ของเราหรือเปล่าเอาจริงๆไม่จำเป็นต้องกังวลครับเพราะว่า ถ้าตัวธนูเนี่ยมันจะเล็งเครื่องนี้เป็นหลัก เครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่ เอาไว้ใช้กับมอนใน map ของอีเวนต์นี้ ถ้าอธิบายง่ายๆก็คือว่ามันเอาไว้ คือมอนแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีเหมือนปลอกคออยู่นะครับ <coughs> เนี่ยปลอกคอขาวๆอันนี้ ในตอนแรกที่มันเป็นสีขาวเนี่ยคือปลอกคอมันยังทำงานอยู่ ทีนี้มอนทุกตัวเนี่ยหลังจากที่มันโจมตีไปทั้งหมด4ครั้ง มันจะปลอกคอมันจะหยุดทำงานจะกลายเป็นสีแดงนะครับ <coughs> คือตอนตีครั้งที่3เนี่ยปลอกคอมันจะกระพริบถ้าเกิดเราเห็นมันกระพริบเมื่อไหร่แสดงว่าปลอกคอจะทำงานแล้ว พอมันปลอกคอมันทำงานปุ๊บมันจะกลายเป็นสีแดงแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเนาะอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันในด่านอื่นเพราะว่าด่านนี้ไม่ได้ต้องสนใจเท่าไหร่ คือไอตัวเครื่องนี้เนี่ยมันสามารถกดเพื่อทำให้ปลอกคอที่มันดับไปมันกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมแล้วก็ stun ศัตรูได้ด้วยนะครับแต่ด่านนี้เราไม่ได้ใช้ไอเครื่องนี้อยู่แล้วเราเน้นฆ่าศัตรูให้ไวๆไปเลยเนาะ ทีนี้เรามาลุยกันเลยดีกว่า เมื่อกี้จะมีมอนอีกตัวนึงจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับซึ่ง เอาตรงๆในด่านนี้เนี่ยมันโผล่มายืนให้เรายิงแบบ งงๆเลยเพราะฉะนั้นช่างมันก่อนเนาะเดี๋ยวด่านอื่นค่อยว่ากัน อันนี้เป็นทีมที่ผมใช้นะครับประมาณนี้นะ ก็
怪しいやつをチームに入れないように気をつけるのだ。
หลักๆคือ sniper อย่างน้อย2ตัวเอาเป็น sniper ยิงเดี่ยวนะครับเน้น damage ไวๆนะถ้าเกิด damage ไวพอเนี่ยจริงๆใช้4ตัวก็อาจจะได้เลยแต่ผมใช้ตามนี้นะครับ ก็เป็น snipe 2แล้วก็ตัวยืนพื้น2ตัวที่บล็อกได้สัก2ก็ค่อนข้างจะ ชัวร์กว่านะบล็อก2นะครับ โอเคลุยเลยดีกว่า
全員出動、
นี่ก็ผมลง Texas มาก่อนนะ
全員出動なのだ。
抜刀。
จริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากหรอกด่านนี้
エクシア、援護を。
damage เรา ไหวก็โอเคแล้ว
命令を。
นี่ผมก็ลง Lappland มา แล้วก็อันนี้เราจะเอา Blue Poison มาช่วยฝั่งซ้ายเพราะว่า
ご安心くださいまし。
Lappland มันสามารถตีระยะยาวได้อยู่แล้วนะ
この毒は移りませんから。
ก็เลยเอา May ไว้ฝั่งขวาแทน
電話操作なの。我が無息は
ครับ เพราะว่า
汝の死をもたらす。
DPS ของตัว Blue Poison เนี่ยมันสูงกว่า May นะสำหรับของผมนะ คิดว่านะ <laughs> แต่ May มัน slow ได้ไง อันนี้แหละ เนี่ยวางไว้แค่นี้ ผ่านแล้วครับ เอาตรงๆเลยแค่นี้ผ่านแล้ว Texas นี่จริงๆไม่ต้องกด skill เลยก็ได้
幻覚が見えるかしら。
เนี่ย อันนี้เป็นตัวนะ เป็นตัวยิงธนูนะ มันเนี่ย เมื่อกี้มันจะพยายามจะเล็งยิงใส่เครื่องตัวนี้ แต่ว่า มันตายก่อน
この毒
คือ snipe เราเนี่ยไม่เจ็บตัวเลยเนี่ย สังเกตว่าเลือดมันจะลดไปนะ snipe เราเลือดไม่ลดทั้งที่ว่าอยู่ในระดับเดียวกันครับ
ゆっくりとあなた方の命を蝕みますのよ。
ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะ เรียกได้ว่านั่งดูศัตรูโดนยิงสอยตายไปทีละตัว
君にできるかな。
จริงๆเนี่ยมอนมันจะมีคือพวกมอนที่ผมบอกว่ามันจะมีปลอกคอเนี่ย
この毒はゆっくりとあなた方の命を蝕みますのよ。
เมื่อปลอกคอมันดับเนี่ย มันจะได้เอฟเฟกต์ก็คือทุกตัว ตัวไหนก็ตามที่ปลอกคอมันดับเนี่ย ก็คือเปลี่ยนเป็นสีแดงใช่ไหม มันจะตีเร็วขึ้น แล้วก็ตีแรงขึ้น แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมแล้วแต่ตัว อย่างเช่นเจ้าตัวกิกกี้เนี่ยก็จะตีแรงขึ้น
ポイズン。
แล้วก็ตัวธนูเนี่ยจะกลายเป็นตีเวทนะครับ ส่วนเจ้าตัวหมัดเนี่ยก็คือจะโจมตี เวลาโจมตีแล้วมันจะเจาะ defense เราด้วย
痛くないの。
ทำให้
ちょっとビリビリするだけなのだ。
ตัว defense สูงๆปกติเนี่ยอาจจะกันได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่ว่า สำหรับด่านนี้ ไม่จำเป็น เนาะ เนี่ยจากที่เห็นเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลย
ほら頑張れ。
เนี่ยแค่นี้ผ่านแล้ว
もうちょっとで僕に勝てるかもしれないよ。
นะครับ สบายๆเลยเนาะ
この死骸たち、
แล้วก็ด่านนี้ไม่ใช่ด่านที่เราจะฟาร์มอยู่แล้ว
瞬で溶かしてしまうこともできますのよ。
จะขนตัวไปกี่ตัวก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยแม้แต่น้อย
見ていたいかしら。
ก็ประมาณนี้สำหรับด่าน MB2 นะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน ด่านอื่นต่อไปนะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อน ใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ หรือมีคอมเมนต์อะไรก็ฝากไปได้ โอเค ก็ คลิปนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย